ตอนนี้นะครับรถแมคโครของเรากำลังจะกอบกู้ให้รถสิบล้อคันนี้ขึ้นจากหล่มนะครับตอนนี้รถสิบล้อติดหล่มอยู่ ก็มีภารกิจ กอบใช้รถแมคโครคันนี้กู้รถแมค สิบล้อนะครับรถพ่วงสิบแปดล้อเมื่อกี้ดึงลอยขึ้นมาแล้วตอนนี้ล้อลอยแล้วติดพื้นเลย นี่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  อ้าวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ยแมคโครโคตรแม่นเลยนี่นี่นี่เริ่มเฮ้ย กระแทกแล้วกระแทกไปแล้ว ลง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  โอ้ โอ้ดึงดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ยไม่ขยับเลย นี่ขยับแล้วนะครับโอ้พ่วงหลุดไปแล้ว สุดยอด นี่พ่วงมันหลุดออกแล้วนะฮะ
หรือเปล่าเวลาถอยเข้าไปข้างในอีกอะ
เหลือแต่ตัวหัวนะครับ ตัวหางหลุดไปแล้ว อ่าถอดหางแล้วเหลือตัวหัว ตัวหัวยังติดลมอยู่ นี่ จมดินเลยนะครับ
ขับสิบล้อไม่มีสแวร์
จมดินเลย
ก็นั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวให้พี่แมคโครเขาช่วย
เนี่ยเก่งจริงเนี่ย
อ่าเดี๋ยวลากออกมาลากออกมา
คือพวกนี้เขาเก่ง
โอ้
ขับคนนี้
อ๋อลากแล้วลากแล้วลากแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตั้งลำตรงแล้ว
โอ้ เอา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  โอเคเรียบร้อย เหลืออีกตัวหัวนะฮะ
ประสบการณ์เขาเยอะพวกนี้
นี่เหลือเหลือหัวเหลือหัว ชุดหางหลุดออกไปแล้ว เหลือชุดหัว เดี๋ยวเขาจะทำยังไงกันมาดูกันนะ เฮ้ยเขาจะเทดินก่อน โอ้
โอ้ให้มันเบาไง จะได้ไปง่ายโอ้ยโง่จังเลย
นี่โยกหน่อยดิโยกหน่อยดิลูกพี่โยกหน่อย
ชอบไปไกล
โอ้โยกไม่ขึ้นเลยนะครับยกล้อเลยเปล่า มันลงลึกเกิน
ท่าน
ลงลึกลงลึกเดี๋ยวให้
ก็ส่ง
เดี๋ยวให้แมคโครดันตูด แมคโครดันตูดหน่อย โอ้ยนิดเดียวเทได้นิดเดียว อ้าวเทอีกรอบนึง ยังไม่หมดยังไม่หมด
มือไม่น่าเลย
แรงมันเยอะจริงนะมันโผล่
ยอด
เยอะ เยอะ
มันรู้ว่า ขึ้นได้ขึ้นไม่ได้มันมันฝืนพวกนี้
เออต้องกลับไป
เออ แล้วมันฝืนนะพวกเนี้ย ดันให้ผมหน่อยดันให้ผมหน่อยบอกเลย
อ่าดัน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  ช่วยซุกดากให้หน่อย
นี่เธอไปจ่ายค่าสิบล้อให้พี่ด้วย
นะโอกาสช่วย
สามพัน
แหวน
ค่ะลูกไป เดี๋ยว
เอาเอาเอารถแมคโครก็ไปไม่ได้ ติดเหมือนกัน เอา ซุกดากซุกดากซุกดากแล้วยันตูดแล้วดันตูดแล้วโอ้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 อีกเย้ยอีกนิดโอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ โหเจ๋งมากครับ นี่เทออกให้หมด ผมรูลงไปเลย
ตอนนี้
นี่หมดแล้ว
ค่ะ จะตกใจก็เฮ้ยลินเธอไปจ่ายเงินค่า ผักอะไรจากพี่อ่ะ
เอ
จ่าย
อ
ไม่
โอ้มีกระแทกด้วยทุกคน
ไม่เป็นไรไม่รู้
ไม่
เฮ้ยเอาตังค์ให้ฉันด้วย เอาตังค์ให้ฉันด้วย
โอ้นี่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 ปล่อยลงแล้วปล่อยลงแล้ว โอ้ เยี่ยมมาก โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย